ถ้าเคสทำแท้งนี่กูคิดคนละพันดีไหมสองคนก็สองพัน โอเคไหมน่าดีนะไอ้เหี้ยทำแท้งกันเยอะกูหมั่นไส้กูคิดคนละพันอ่ะนะสองคนก็สองพันดีไหม อ่า แล้วบอกนะ ยังคิดถึงลูกจุดธูปยัง โอเค เอานะ ประมาณ มีตังค์เปล่า เอาไปหยอดตู้หน่อยเอาไปหยอด เอาผ้าไปนุ้นหนัก ลูกไปนะ โอ้ทำไมไม่มีเคสเบาๆให้กูเลยลูกวันนี้นี่ก็ส่งเด็กเคสต่อไปทำอะไรจะบอกว่าส่งเด็กเหมือนกันนะไอ้ห่า พี่เอ้ย นี่ก็คือยี่ห้าเห็นตัวเลขแล้วกูอยากจะเป็นลม หลับตาทำจิตให้เป็นสมาธินะหลับตาหลับตาคิดถึงลูกไว้นะคิดถึงลูกไว้นะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนวรนังสุขังพุทโธนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจักขุมหาราชิกายะสัตตุตามัทธะโตเวสสะภุสะพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิเลสิเลปานะยันโตปานะยันโตกายะยุติ พระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นี้นะวิญญาณเด็กนะสองดวงจิตนะทั้งสองดวงนะสองดวงเลยนะถ้าเกิดอยากจะไปแล้วขอให้มาลงจับร่างแม่นะโดยง่ายดายนะผมจงมาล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 งมาจริงลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาเลยลงมานะลงมานะลงมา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 หนูลงมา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 เออลงมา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 ซะนะลงมาทั้งสองดวงเลยนะลงมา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 เลยลงมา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 เออลงมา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 บริจิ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 ลงมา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 บริจิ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 เออลงมาไอ้หนูลงมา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 เออลงมาลงมาแม่สำนึกแล้วแม่สำนึกแล้วลงมาทั้งสองดวงลงมาลงมาซะนะลงมากุบาริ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 ลงมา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 ซะลงมาซะนะลงมาทั้งสองดวงเลยเออลงมาลงมาให้พร้อมกันทั้งพี่ทั้งน้องนะมาพร้อมกันไปพร้อมกันนะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะแม่สำนึกผิดแล้ววันนี้มาเจอกูแล้วมึงไปได้แล้วมึงไปเลยนะไปเลยนะกุบาริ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 เด็กบาริเด็กบาริเด็กเด็กบาริกุบาริเด็กบาริเด็กบาริเด็กบาริกุบาริเราลงมาลงมาลงมาซะลงมาซะไอ้หนูลงมาเออลงมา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 หนูลงมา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 ให้เต็ม ลงมาให้สุดนะลงมานะลงมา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 ลงเออลงมาลงมาเออเอาลงมาลงมาเออแม่สำนึกแล้วนะจะมาจะร้องก็ร้องออกมาเลยนะจะร้องจะเสียใจอะไรต่างๆจะสั่งเสียบอกมาเลยนะเออวันนี้เป็นวันที่มึงไปแล้วนะเออเอาเอาจะร้องก็ร้องนะพอดีมีพยานมีคนมาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะจะสั่งเสียอะไรจะฝากบอกเออเอาเอาจะสั่งเสียอะไรไหมอยากไปหรือยังมึงแม่สำนึกแล้วนะขยาดมาดิฮะ เออเอามาเออไปเกิดเปล่า ไปเกิดเปล่า ไปเกิดหรือเปล่าไปนะ มาพร้อมกันหรือเปล่าสองดวงเนี่ยมาทั้งสองนะ เพศไหนกันบ้างเนี่ยทั้งสองดวงเนี่ย ฮะเพศไหนบ้าง หญิงหญิงหรือชาย ชายทั้งสองเลยเหรอ หญิงหนึ่งชายหนึ่ง มีหญิงกับชาย แม่ทำบุญได้รับเปล่า เสียใจเปล่า เสียใจมากไหม โอ้ยเราร้อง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 มึงดูไว้นะคนทำแท้งนะ เออ รักแม่เออรักแม่ไม่โกรธนะ โอ้ยตายแล้วไม่โกรธไม่โกรธนะเออเอาเอาเออเอาร้องไว้เต็มที่เลยเออเอาเอาหญิงกับชายนะ เออเอาร้องมากินน้ำแดงหน่อยไหมเอาน้ำแดงหน่อยเปล่า ก่อนไปเกิดกินน้ำแดงไหม เอาน้ำแดงไหมเออไปหยิบน้ำแดงในตู้เย็นออกมาไม่ต้องหยิบกุญแจมาคล้องอยู่ดี โอ้โหเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้ใจ เอากินน้ำแดงก่อนไอ้หนูอ่ะอันนี้เป็นน้ำแดงที่มึงได้กินผ่านมือกูนะขอให้บุญที่กูทำมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะขอให้มึงไปเกิดในภพภูมิที่ดีรู้เปล่านะอ่ะกินเข้าไปอ่ะกิน โอ้ยกินก่อนกินน้ำแดงก่อนอ่ะกินไว้เออมีตับด้วยกินเข้าไปเออกินกินเข้าไปหนูเออกินเข้าไปซะนะกินเข้าไปกินเข้าไปเออกิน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  กินเออกินโอ้อร่อยกินเข้าไปให้หมดเลยกินเข้าไปเออเอาไม่เคยได้กินน้องกูว่านะเอาไปไปไป กินเข้าไป โอ้ยนี่ร้องไห้เหมือนกันโอ้โหซึ้งใจเอากินเข้าไปมึง มึงก็โดนไปแล้วนี่ฮะเออกินเข้าไปเออกินเข้าไปเยอะหนูหญิงกับชายเลยมากินเข้าไปนะ กินเข้าไปเออนะเออก่อนไปเกิดนะกินไปซะนะไอ้พี่น้องกันเหรอ กินเข้าไปกินเข้าไปนะเออ เออเออกินเข้าไปเออกินเข้าไปนะเออมีบุญนะถือว่ามาเกิดได้นะ กินเข้าไป อืมกินเข้าไป เออเอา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  เออกินเข้าไปนะกินเข้าไป เออกินเอออร่อยอร่อยโอ้โหกินเข้าไปนะเออเอาเอาเอาเออเอาไอ้หนูเอาหญิงกับชาย อืมเอาเอาไอ้นี่มองตาบอกเป็นไงมึง มึงแหละ อ่ามึงแหละทำไม เออกินเข้าไป เออกินเข้าไป เออเออเอออร่อยไหม อร่อยนะ ไปเกิดเนาะ เออไปแล้วนะจะได้ไปเกิดนะเออแม่แก่แล้วเนาะแม่ทำบุญให้บ่อยเปล่าบ่อยเนาะเออไปแล้วนะ อ่าเออเอาเอา คิดถึงบุญไว้นะ บุญที่เป็นเคยทำเมื่อยัง เป็นมนุษย์ตอนที่ชาติที่แล้วนะ กรรมต่างๆก็คงได้หมดลงตั้งแต่วันนี้เวลานี้นะจงไปเกิดนะไปเกิดซะนะเร่งไปเกิดนะให้ไวรู้ไหม ถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชเข้าใจไหม เออสัตว์เทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรนะแม่มึงอีกเลยนะตัดเวรตัดกรรมกันนะหลุดพ้นจากพันธนาอะไรต่างๆในภพนี้นะเข้าใจนะเดี๋ยวจะมียักษ์มารับนะไปกับยักษ์รู้ไหมทั้งสองดวงจิตเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะบริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณนะทั้งสองดวงนะสองดวงนะไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะไปเกิดโดยเร็วนะไป ไปพระทั้งสองดวงนะ ไป ไปเลยนะ มึงไปสัมภาษณ์กันเองนะว่าความรู้สึกเป็นไงรู้ป่ะ โอ้ยมึงเกิดมาเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมเนี่ยโอ้ดูเขามากเนี่ยมึงโดนกับตัว ไม่เคยดูเลยโอ้ยฮะมึงโดนเขาเขาลากมามึงก็เสือกมาเขาเลยนะ
มาเลย อยากมาเลย
อยากมาเลยโอ้เด็กอยากไปเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ มึงรู้เปล่าว่ากูเสียแรงขนาดไหนที่กูส่งพวกมึงไปเนี่ย
ยัง
กูต้องเสียพลังไปเยอะแยะมากมาย
ยังมีเกียน ยังมีเกียนเข้ามาอย่างนั้นนะ
มีเหรอเอาได้ได้เอากดให้ เดี๋ยวก็หาย
ว่าไง
นั่งพักก่อน ไม่รู้ดิเคยครั้งแรกอะไรไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
นี่เชื่อยังมาเจอเนี่ยเจอกับตัวเนี่ย เชื่ออย่าลืมไปบอกไปด่าพวกเกรียนให้กูด้วยนะไอ้ห่าว่ากูเก่งจริงรู้ป่ะเวนนะ เอาเชิญ